ผมนายบุญเลิศโพชัย เกษตรกรตัวอย่างบ้านหนองแปน บ้านนาจานตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรีมื้อนี้ก็สิขอ แนะนำ กิจกรรมต่างๆใน บ้านใน ครอบครัวที่เฮ็ดขึ้นเพื่อ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อว่าสิได้ เป็นตัวอย่างแก่พี่แก่น้องผู้เพิ่นอยากเฮ็ดนำ ผมก็สิมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาแนะนำ ในการ ทำการเกษตร เป็นการปลูก พืชผักต่างๆพวกข่าพวกมะละกออันนี้ สามารถสิเฮ็ดให้ ได้ ใช้ในครัวเรือนบ่ต้องไปซื้อยาก เป็นให้เป็นตู้เย็นของเจ้าของ อยากได้ยามใดก็กิน ปลาก็ยกสะดุ้งขึ้นมาต้มมาแกงได้เลย มะละกอก็เราอยาก เฮ็ดส้มตำเราก็เก็บมาได้ข่าก็มีหน่อข่ามีดอกกระเจียว มีพืชผักที่ เราอยากหยังเราก็ปลูกแนวนั้นล่ะพวกกะเพราต่างๆนี่ก็สามารถที่ เอาไป เฮ็ดอาหารได้เลยนะครับบักพริกเราก็ปลูกเอง ใบมะกรูดจั่งซี้ก็บ่ต้องไปหาซื้อมีทุกอย่างตะไคร้มีทุกอย่าง แล้วก็ พวก ที่ผมปลูกก็มีหน่อ ไผ่กิมจุงนี่ไผ่อันนี้ มันสิลืมแล้งมันสิเกิดทุก ตลอดปี ถ้าปลูกมานี่2 ปีนี่ครับได้ หน่อนี่ กินตลอด เป็นอาหารที่นิยมของภาคอีสานเรา เฮ็ดได้ทุกอย่างทั้งแกงทั้งต้มทั้งซุป แล้วก็ปลูกอยู่นี่3-4กอนี่กินบ่ไหวหรอกครับเรือนหลังเดียว พี่น้องก็ได้กินนำ ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ งาน แบบนี้มันงานง่ายๆเฮ็ดได้ทุกคน อยากให้ พากันปลูก อ้อมบ้านไว้นะครับกันลมกัน ฝนได้นำ นะฮะมีพายุก็กันได้นะครับ นี่คือ มีฮอดหน่อฮวกหน่อฮวกก็ปลูกใส่กันมา อันนี้กำลังเกิด หลายแล้วนะครับใช้ประโยชน์ได้ หลายอย่างนะครับ เอาที่ไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังก็ได้ มี
ค่ะ
ตะไคร้ด้วยนี่ดิ
โอ้สุดยอดเลย โอเค
นี่ผลิตผลต่างๆนี่ก็ เฮาเกิดขึ้นมาเนื่องจากเฮาการ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่ต้องมีการขุดคลองไส้ไก่การขุดคลองไส้ไก่นี่ก็ขุด เพื่อว่าสิให้ มีคันดินสำหรับปลูกพืชผัก ไว้ น้ำไว้ถ้ารดพืชรดผักให้ได้สมบูรณ์ตาม เศรษฐกิจตาม ทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดนี่ เป็นการเฮ็ดเพื่อครอบครัวเฮ็ดกินในครอบครัว ถ้ามันเหลือก็จั่งขายครับ นั่นก็แจกพี่แจกน้องนะครับ มันก็มีประโยชน์ คลองไส้ไก่นี่ก็เฮ็ดอ้อมไว้เลยนะครับอ้อมไว้ไกลเท่าใดแฮ่งดี เลิกประมาณจักเมตร50นะครับ กว้างกับกว้างประมาณ2 เมตรครับ มีคลองไส้ไก่ เฮ็ดไปแล้ว ก็เป็นการเฮ็ดพืชผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งซึ่งเราต้องเฮ็ดข้างให้มันบักบวบบัก ป้องแป้งนะครับอันนี้ ก็ใช้วัสดุจากกอไผ่ซึ่งเราปลูกล่ะมีไผ่กิมซุงมีกอฮวกมาปลูกแล้วก็สามารถที่เฮ็ด แบบง่ายๆซึ่งภายในเดือน2 เดือนก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วนี่ครับเริ่มเท้าเครือเริ่มสิได้ มีประโยชน์แล้วนี่ก็กำลังงามนะครับก็หดแหน่จักหน่อยคันยามฝนบ่ตกนะครับฝนตกก็ มันก็สิงามเองผลิตผลก็สิได้ ตามที่เราต้องการนะครับ
รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี